เลยเรามาทำตัวอย่างกันเนาะ อันนี้บางส่วนก็อาจจะไม่มีในชีตเนาะน้องๆดูพร้อมพร้อมกันไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาก ง่ายมากเลย ตอบไปพร้อมกันเลย ข้อแรกเนี่ยเขาถามว่ารูปต่อไปนี้แทนสิ่งใด โอ้โห ข้อหนึ่งมา ตอบได้เลยป้าว่านี่คือ จุด D นั่นเอง สัญลักษณ์มันก็ไม่มีอะไรเนาะถูกปะมันก็แค่จุด ฝั่งนี้ล่ะ มีลูกศรสองข้างคืออะไร คือเส้นตรง แล้วเส้นตรงเวลาเราเขียนสัญลักษณ์ เขียนชื่อ เอาจุดมันมาใส่ถูกไหมเป็น P Q สัญลักษณ์ข้างบนต้องเป็นลูกศรสองหัวสองข้าง โอเคปะต่อนะ อันนี้ล่ะ อันนี้คืออะไร คือรังสีสองอันต่อกัน มีจุดอะไรเป็นจุดยอดมุม จุด S ถูกปะ เพราะฉะนั้น อันนี้แทนอะไรเนี่ย แทนมุม โอเคไหมเรียกว่าอะไร R S T เขียนอย่างนี้ได้ปะ หรือเขียนแบบไหนได้อีก แบบนี้ได้ไหมโอเคเปล่า ต่อมาข้อสาม ข้อสามคืออะไร มีจุดปลายหนึ่งจุด แล้วก็มีหัวลูกศร อย่างนี้เขาเรียกว่ารังสี ถูกปะ แล้วก็อย่าลืมว่ารังสีเนี่ย ทิศทางในการเขียนมันสำคัญมาก เพราะว่าเราต้องเริ่มจากอะไรก่อน จุดปลายก่อนไปถึงตรงหัวลูกศร โอเคไหม ถ้าเราเขียนแบบนี้คนละอันเลยนะ จะไม่ใช่อันนี้โอเคปะไม่ได้นะ ต่อมาฝั่งนี้ นี่คืออะไร มีจุดปลายสองจุด เรียกว่า ส่วนของเส้นตรง ถ้าเส้นตรงมันคือลากไปเรื่อยถูกไหม อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนหนึ่งเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนั่นแหละ สัญลักษณ์คือ ขีดขีดธรรมดา โอเคนะ ต่อมาอันนี้ง่ายแล้ว เรียกว่ามุมอะไรนะตรงเนี้ย มุมกลับด้วยถูกปะ ขอชื่อมุมหน่อย D E F เขียนแบบนี้ได้ไหม เขียนแต่จุดยอดมุมได้ปะ ได้ หรือเขียนแต่ เขียนเป็นแบบนี้ได้ปะ แต่ว่าทุกอย่างที่เขียนต้องดูด้วยนะ สมมติถ้าจะเขียนแต่จุดยอดเงี้ย ก็ต้องดูด้วยว่าเราสนใจแค่มุมไหนมุมเดียวหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปสับสนกับอีกมุมนึง เพราะฉะนั้นก็ควรเขียนเต็มๆดีกว่าในบางรูปเนาะ ต่อกัน ตัวอย่างที่สองบอกว่าจากรูปเนี่ยมีเขาเรียกอะไรเส้นตรง เอ บี เส้นตรง เอ ซี แล้วก็เส้นตรง บี ซี ถามว่ามันเป็นเส้นตรงเดียวกันหรือไม่ เพราะเหตุใด เขาให้รูปมาแบบนี้ จะเป็นเขาบอกว่าไงเส้นตรงเนี่ยสมบัติเส้นตรงกับจุด อันนี้มีจุดใช่ป่ะมีจุดอะไรบ้างจุด A B C แล้วก็มีเส้นตรงต้องสามอัน แต่เขาถามว่าทั้งสามอันนี้มันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันใช่หรือไม่ วิธีพิจารณา อย่าลืมอย่าลืมกฎข้อหนึ่งของ ของเรื่องนี้เพราะว่า เส้นตรงเนี่ย จะลากผ่านจุดสองจุด ที่ตั้งขึ้นมาได้เพียงหนึ่งเส้นเท่านั้นนึกออกไหมสมมติที่ตั้งจุดสองจุดนี้ก็จะมีอีกแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นที่จะลากผ่านถ้าสมมติว่าที่พี่เคยบอกถ้ามันเอียงไปนิดนึงก็ไม่ได้เอียงไปแค่องศาเดียวก็ไม่สามารถผ่านจุดหนึ่งได้ละเพราะฉะนั้นมันจะมีแค่หนึ่งเส้นตรงเท่านั้นที่สามารถผ่านจุดสองจุดได้เพราะฉะนั้นเรารู้ว่าตอนนี้นี่คือเส้นตรงถูกปะเป็นเส้นตรงทุกอันเลย A B A C B C เรารู้ว่าผ่านจุดสองจุดมีหนึ่งเส้นแสดงว่าผ่านจุด A B ก็มีหนึ่งเส้น ผ่านจุด B C ก็มีหนึ่งเส้นผ่านจุด A C ก็ต้องมีหนึ่งเส้นแต่ทำไมมันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันหรือเปล่า ถ้าจากตรงนี้มันต้องเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันเท่านั้นเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้า มันเอียงไปนิดนึงเป็นเส้นตรงคนละเส้นเนี่ย ก็จะไม่สามารถผ่านจุดทั้งสามจุดได้โอเคปะเพราะฉะนั้นข้อนี้เลยเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกัน ฟังทันไหมก็คือเราใช้เรื่องนี้ใช้เรื่องที่ว่า สมบัติของเส้นตรงที่ว่า จุดสองจุดที่กำหนดให้มาเนี่ยจะมีเส้นตรงลากผ่านได้เพียงแค่หนึ่งเส้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นจากตรงนี้จุด A จุด B ก็จะมีหนึ่งเส้นเท่านั้น จุด B จุด C ก็จะมีหนึ่งเส้น แล้วจุด A กับจุด C ก็มีอีกหนึ่งเส้นแต่ไอ้ตรงหนึ่ง หนึ่งทั้งหลายเนี่ยมันเท่ากันไงมันคือเส้นเดียวกันเลย เพราะฉะนั้น จากตรงนี้ทำให้ จากที่เรารู้ว่ามันมีแค่เส้นเดียวเท่านั้นที่จะลากผ่านจุดพวกนี้ได้เราเลยรู้ว่าเส้นตรงพวกนี้เป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันทั้งหมด ประมาณนี้เนาะใช้เรื่องนี้ ต่อมาตัวอย่างที่สามจากรูปเนี่ยรังสี เอ บี รังสี เอ ซี รังสี บี ซี เป็นรังสีเดียวกันหรือไม่เพราะเหตุใด เหมือนข้อเมื่อกี้เลยเพราะว่ารังสีมันเป็นทำไม ก็เป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงปะ เหมือนกันถูกไหม เพราะฉะนั้น มันจะเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันแต่มันจะเป็นรังสีเดียวกันหรือเปล่า รังสีเดียวกันไหม ถ้ามันเป็นเส้นตรงเส้นเดียวกันแล้ว ก็ต้องเป็นรังสีเดียวกันด้วยจริงไหม มีทิศทางไปทางเดียวกันเลยโอเคเปล่า ต่อมา ข้อสี่บอกว่ากำหนดจุด A แล้วเราจะบอกได้หรือไม่ว่ามีรังสีกี่เส้นที่มีจุด A เป็นจุดปลายเพราะเหตุใด การที่มีจุด A เป็นจุดปลาย ก็ต้องแล้วเราจะลากรังสีก็ต้องลากออกไปใช่ปะ แล้วก็มีหัวลูกศรแต่ เขากำหนดมาแค่จุดปลายอย่างเดียวเขาไม่ได้บอกว่าต้องไปทางไหนถูกไหมเพราะฉะนั้นรังสีของเราเป็นไปแบบไหนได้บ้างเนี่ย โอ้โห ได้หลายทางเลยไหมแบบนี้ก็ได้ถูกปะไปทางนี้ล่ะก็ได้ ยาวขึ้นมาอีกก็ได้จริงปะเพราะฉะนั้น จากการที่พี่เขียนแบบนี้ การที่เขากำหนดแค่จุดจุด A มาซึ่งเป็นจุดจุดปลายจุดเดียวเนี่ย น้องๆจะรู้ไหมว่าเราจะสร้างรังสีได้กี่เส้น สามารถบอกได้หรือไม่ได้ บอกไม่ได้เพราะอะไร เพราะ สามารถ สร้างรังสี ได้มากมายนะไม่ทั่วเลย ดูสิตรงนี้ได้ไหมก็ได้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เพราะ ถ้าเขากำหนดอย่างอื่นมาด้วยเราจะสามารถบอกได้แต่รอบนี้เขากำหนดอะไรให้เราอย่างเดียวจุดปลายจุด A อย่างเดียวซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากบอกได้แค่ว่ารังสีมันมีเยอะมากๆเลยจนไม่สามารถนับได้ดูสิโอเคไหมแค่นี้ก็วิเคราะห์แค่นี้เอง แค่รู้จักคำว่ารังสีคืออะไรมีจุดปลายหนึ่งจุดเนาะ
อืม